เส้นทางสีแดงบ่ายวันศุกร์ที่ 4 กุมภา เวลาประมาณ 14.30 น.พวกเรายังอยู่ที่ ทางเข้า อำเภอเมืองปานนะฮะ แล้วก็ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องตั้งแต่มื้อกลางวันมานะก็เลยเวลา เที่ยงมาสักประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะฮะแล้วก็พวกเราได้ พักเหนื่อยอยู่ที่บริเวณไหล่ทางแห่งหนึ่งนะฮะที่มีสะพานข้ามลำธารเล็กๆมา เข้าวัด แห่งหนึ่งนะฮะเป็นวัดเล็กๆที่อยู่ในตัวอำเภอเมืองที่อยู่ในเขตอำเภอเมือง น่าจะเป็นเขตอำเภอเมืองปานนะฮะ แล้วก็นี่เป็น ด้านหลังของ อาจจะเป็น ศาลาเล็กๆนะฮะที่มีพระพุทธรูปอยู่นะครับ ข้างบนมีเฮลิคอปเตอร์บินบนอยู่นะฮะก็คงจะไม่เกี่ยวข้องกับเฮลิคอปเตอร์ที่จะมาดูพวกเรานะครับ ทัศนียภาพในบ่ายวันนี้ก็ค่อนข้างแปลกตาทีเดียวนะฮะค่อนข้างสวยงามทีเดียวมีลำธารเล็กๆไหลผ่าน และด้านในก็น่าจะเป็น องค์พระธาตุหรือว่าองค์ พระประธานแห่งหนึ่งนะครับซึ่งผมเห็นอยู่ไกลๆนะโอเค เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปส่องให้ดูใกล้ๆสวัสดีครับ ครับจากไหนครับ จากจังหวัดไหนนะครับ อ๋อจังหวัดตากครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองปานของจังหวัดลำปางครับ อำเภอเมืองปาน เย็นนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ที่แจ้ซ้อนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะเข้าอำเภอเมืองครับ ครับอำเภอแจ้ห่มฮะน่าจะเป็นอุทยานแจ้ซ้อนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะเข้าอำเภอเมืองครับ ครับ ครับผม อะไรนะครับ ครับ เราจะไปเชียงใหม่ก่อนนะฮะพรุ่งนี้ไปลำพูนแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเชียงใหม่แล้วก็จากเชียงใหม่ก็ไปเชียงรายอะครับ ฮะแล้วก็ย้อนกลับมาเชียงใหม่อีก2 วันครับ ครับผม แจ้ซ้อนฮะใช่ฮะกางเต็นท์นอนครับ ครับผม ไม่มีครับผมเรียบร้อยดีครับ ครับผมเรียบร้อยดีครับ ครับผมสวัสดีครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระพุทธรูปนะฮะ แล้วก็ด้านข้างๆนี้น่าสนใจทีเดียวนะฮะว่าจะมีถ้ำเล็กๆอยู่นะฮะเป็นถ้ำเล็กๆอยู่แล้วก็มีรูปปั้นของฤาษี อยู่นะครับซึ่ง นี่นะฮะรูปปั้นของฤาษีอยู่ซึ่ง นะฮะภาพก็น่าจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็มีสันติบาลโทรมา สอบถามนะฮะในเรื่องของการเดินทางของพวกเราแล้วก็ เส้นทางที่พวกเราจะไปในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันต่อๆไปนะฮะก็เหลืออีกประมาณ7วันที่พวกเราจะสิ้นสุดโครงการนะครับ พวกเราเดินทางมาจนถึงณขณะนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 1,000 อยู่ระหว่าง 1,500 กิโลถึง 1,600 กิโล นะครับก็เหลืออีกประมาณ 700-800 กิโลนะครับที่พวกเราจะต้องเดินทางต่อไป เส้นทางสีแดง ได้พิสูจน์ตัวเองนะฮะมาค่อนทางแล้วนะฮะว่าพวกเราเป็นเหมือนกับข่าวลือที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีไหมว่าพวกเราเป็นแดงเทียมไหมพวกเราเป็นคนที่แสวงหาผลประโยชน์ไหมพวกเราลืมอุดมการณ์ของพวกเราไหมนะฮะนี่คือสิ่งที่พวกเรา พิสูจน์ตัวตนนะฮะตัวตนของพวกเราให้กับ พี่น้องเสื้อแดง ได้เห็นนะฮะการพิสูจน์ ของพวกเราคงไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูดนะฮะแต่ว่าเราลงมือปฏิบัติให้เห็นนะฮะเพื่อที่จะเป็นแรงกระตุ้น นะฮะแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนนะฮะที่จะก้าวเข้ามาเป็นคนเสื้อแดงและต่อสู้เพื่อ ความยุติธรรมและประชาธิปไตยกลับคืนสู่ประเทศไทยนะฮะ
5 กิโลต้อง5 กิโล
โอ้โหโชคดีมากเลยนะฮะว่า รู้สึกว่าจะมีรถไอศครีม มาแวะขายด้วยนะครับ <laughs> ผมกำลังถูกแซวอยู่นะฮะว่า5 กิโล5 กิโลนะฮะผ่านมา1 ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ถึง5 กิโลสักทีนะ นั่นก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการนำทางนะฮะ